สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ รอบรู้ข่าว Sport News Today วันนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาติดตามกันต่อครับสำหรับกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชากันต่อครับสำหรับวันนี้นะครับทีมทัพนักกีฬาไทยก็กวาดมาได้นะครับถึง สิบสอง เหรียญทองนะครับแต่ว่าก็เป็นรองเวียดนามนะครับเพราะว่าเวียดนามวันนี้กวาดได้ถึง ยี่สิบ เหรียญทอง ส่วน ทีมชาติอื่นนะครับก็ได้กันหลายเหรียญทองนะครับซึ่งก็มีอันดับเหรียญนะครับที่เพิ่มขึ้นในแต่ละทีมชาตินะครับกัมพูชานะครับตอนนี้ รั้งตารางอันดับเหรียญอยู่ที่อันดับสี่แล้วนะครับอินโดนีเซียแซงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไทยอยู่อันดับที่สองเหมือนเดิมนะครับคาดว่าน่าจะไม่ทันเวียดนามแล้วนะครับสำหรับการสรุปเหรียญรางวัลนะครับที่เป็นผลงานทีมทัพนักกีฬาไทยในซีเกมครั้งนี้นะครับทีนี้นะครับมาดูการสรุปเหรียญอันนี้ประจำวันที่สิบสี่นะครับเฉพาะของวันที่สิบสี่ยังไม่เป็นเหรียญรวมตั้งแต่เริ่มซีเกมนะครับประจำวันที่สิบสี่นะครับที่ทีมทัพนักกีฬาแต่ละชาติทำได้นะครับก็จะมีเวียดนามครับคว้าได้วันนี้ถึงยี่สิบเหรียญทองไทยได้สิบสองเหรียญทองอินโดนีเซียได้สิบเหรียญทอง ฟิลิปปินส์ได้เก้าเหรียญทอง กัมพูชาได้หกเหรียญทองเมียนมาได้สามเหรียญทองสิงคโปร์หนึ่งเหรียญทอง ส่วนมาเลเซียไม่มีเหรียญทองนะครับได้แต่เหรียญเงินลาวแล้วก็ ติมอร์เลสเต้ด้วยนะครับทำได้แค่เหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับอันนี้ก็เป็นการคว้าเหรียญรางวัลในวันนี้ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก นะครับมีการคว้าเหรียญรางวัลนะครับชิงชัยทั้งหมด หกสิบ เหรียญทองในกีฬาแต่ละชนิดประเภทนะครับที่รวมกันนะครับ ทีนี้นะครับมาดูผลงานทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับว่าเหรียญทองเนี่ยนะครับได้มาจากอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มแรกกันเลยครับ จาก กีฬานะครับที่เป็น เทเบิลเทนนิสประเภทหญิงคู่ครับไทยชนะสิงคโปร์ สองต่อศูนย์ เกมคว้าเหรียญทองนะครับประกอบไปด้วยสุธาสินี เสวตบุตร กับอรวรรณ ภารนังเหรียญต่อมาเป็นกีฬาเทนนิสนะครับประเภทหญิงคู่คว้าเหรียญทองประกอบด้วยเพียงทานผลิพืชลักษิกา คำขำชนะ อันดิลา สุดเจดีเจสซี่พริสกิล่านะครับอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ เซตครับ ส่วน กีฬานะครับต่อมาที่ได้เหรียญทองจะเป็นเทควันโดนะครับกวาดมาวันนี้สามเหรียญทองครับ ธนกฤษยอดรักรุ่นน้ำหนักไม่เกินห้าสิบแปดกิโลกรัมชายครับชิงชนะเลิศวันนี้เอาชนะเจ้าภาพกัมพูชาไปได้คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สองครับ พานิพักษ์วงพัฒนกิจ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง รอบนี้นะครับ ชิงชนะเลิศเอาชนะเวียดนามคว้าเหรียญทองไปครองนะครับ เป็นสมัยที่สี่นะครับ หรือที่รู้จักกันในนามของน้องเทนนิสนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับศศิการทองจันทร์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบสอง กิโลกรัมหญิงครับ เอาชนะเวียดนาม สองต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองไปนะครับ เป็นสมัยแรกครับ ต่อมาครับเป็นมวยสากลสมัครเล่นนะครับ ที่เป็นกีฬาที่ได้เหรียญทองวันนี้กวาดไปทั้งหมด สี่ เหรียญทองเฉพาะวันนี้นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับเมื่อวานด้วยกวาดไปทั้งหมด เก้า เหรียญทองในการชิงชัยทั้งหมด สิบสอง เหรียญทองสำหรับมวยสากลสมัครเล่นเรียกได้ว่าทีมทัพนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นของไทยนะครับเป็นเจ้าเหรียญทองเลยนะครับสำหรับซีเกมในครั้งนี้สำหรับ เหรียญรางวัลที่เป็นเหรียญทองนะครับในมวยสากลสมัครเล่นนะครับมีทั้งหมด สี่ เหรียญทองนะครับในวันนี้ ซึ่งคนที่ทำได้เหรียญทองนะครับในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วย ณัฐพงษ์ท้วมเจริญรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม บรรจงสินสิริรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม วีรพล จงจอหอ รุ่น แปดสิบ กิโลกรัม และจันแจ่มสุวรรณเพ็งรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิง เก็บเพิ่ม สี่ เหรียญทองรวมของเดิม ห้า เหรียญทองเป็น เก้า เหรียญทองนะครับ ใน สิบสอง เหรียญทองที่ชิงชัยซีเกมในครั้งนี้ นี่ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับมวยสากลสมัครเล่นของทีมไทยครับ แล้วก็จะมีอีกกีฬาบางประเภทบางชนิดนะครับที่ได้เหรียญทองในวันนี้นะครับ จะเป็นประเภทกีฬาเรือพายนะครับ ประเภทเรือยาวมังกร สิบสอง ฝีพายนะครับ ซึ่ง เรานะครับได้เหรียญทองมาครองนะครับ สิบสอง ฝีพาย ระยะ ห้าร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีทีมชายคว้าเหรียญทองครับสำหรับ วันนี้นี่ก็เป็นทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับที่คว้าเหรียญทองก็มีบางประเภทนะครับแอดมินก็ไม่รู้ว่าได้เหรียญจากประเภทกีฬาอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูเรื่องของการสรุปเหรียญรางวัลครับ สำหรับการสรุปเหรียญรางวัลนะครับตอนนี้อัปเดตข้อมูลนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับซึ่งตัวเลขน่าจะคงที่แล้วนะครับสำหรับการสรุปเหรียญรางวัลนะครับ ตอนนี้นะครับเวียดนามอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญทอง เก้าสิบ เหรียญเงิน เก้าสิบสี่ เหรียญทองแดงนะครับเหรียญรวม สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญอันดับสองไทยครับอยู่ที่ เก้าสิบ เหรียญทอง หกสิบเจ็ด เหรียญเงิน แปดสิบแปด เหรียญทองแดงเหรียญรวม สองร้อยสี่สิบห้า เหรียญอันดับที่สามอินโดนีเซีย หกสิบเจ็ด เหรียญทองหกสิบเอ็ด เหรียญเงิน แปดสิบ เหรียญทองแดงเหรียญรวม สองร้อยแปด เหรียญอันดับที่สี่กัมพูชา หกสิบห้า เหรียญทอง หกสิบเอ็ด เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสาม เหรียญทองแดงอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า เหรียญรวมนะครับอันดับที่ห้าเป็นฟิลิปปินส์ เหรียญทองอยู่ที่ สี่สิบหก เหรียญ อันดับหก สิงคโปร์ สี่สิบสอง เหรียญทอง อันดับเจ็ด มาเลเซีย ยี่สิบเก้า เหรียญทอง อันดับแปด เมียนมา ยี่สิบ เหรียญทอง อันดับเก้า ลาว หก เหรียญทอง อันดับสิบ บรูไน สอง เหรียญทอง แล้วก็อันดับที่สิบเอ็ด ติมอร์เลสเตมี แปด เหรียญทองแดงรั้งท้ายเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าอินโดนีเซียนะครับแซงกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แซงอยู่ที่สองเหรียญทองนะครับ อินโดนีเซียสามารถเคลื่อนทัพนักกีฬานะครับขับเคลื่อนแซงกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ทำให้เจ้าภาพกัมพูชานะครับอยู่ที่อันดับที่สี่นะครับในการ ชิงชัยเหรียญทองนะครับตั้งแต่เริ่มซีเกมถึงวันนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนไทยนะครับห่างจากเวียดนามตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ด เหรียญทองนะครับก็คาดว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเวียดนามก็มาแรงนะครับชิงชัยก็ได้หลายเหรียญทองนะครับกีฬาสากลเขาก็ถือว่าได้เหรียญทองเยอะนะครับทีมไทยที่ได้เหรียญเงินเนี่ยนะครับก็แพ้เขานะครับ ที่ชิงชัยได้เหรียญทองด้วย ทั้งนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับคว้าเหรียญทองให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เจ้าเหรียญทองก็ไม่เป็นไรถ้าได้เจ้าเหรียญทองคนไทยก็ยินดีด้วยนะครับติดตามโปรแกรมการถ่ายทอดสดนะครับโปรแกรมเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับในแต่ชนิดกีฬานะครับในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเพิ่มเติมอีกรายการหนึ่งครับคุณผู้ชมเป็นรายการที่บีบหัวใจคนไทยนะครับแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยมากๆครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับวันนี้นะครับ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก วอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับชิงแชมป์กับประเทศเวียดนามนะครับผลปรากฏว่าเราก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จครับวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยเอาชนะได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สิบหก ได้สำเร็จนะครับโดยที่ชนะเวียดนามนะครับด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สามสิบสองต่อสามสิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คว้าเหรียญทองมาครองในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับซึ่งคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สิบหก ได้สำเร็จนะครับส่วนเวียดนามก็ได้เหรียญเงินไปนี่คือผลงานจากทีมทัพนักกีฬาไทยวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเยี่ยมยอดมากเลยนะครับทำให้คนไทยมีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ